สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ Hàng Đẫy นะครับ stadium นะครับที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามนะครับมาดูความพร้อมกันนะครับว่าสนามที่เราจะใช้แข่งขัน AFF Mitsubishi Cup นัดเปิดสนามของไทยนะครับที่จะเจอกับติมอร์เลสเตนะครับ ในวันอาทิตย์ที่แปด ธันวาคมนะครับความพร้อมของสนามเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะพามาเดินวนรอบๆสนามเท่าที่เดินได้นะครับพอดีมีพี่รปภเขาก็ให้เข้าระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้ให้เข้าเยอะเขาบอกว่ากำลังเตรียมงานกันอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปเดินดูกันครับ อันนี้เป็นสภาพโดยรวมของสนามนะครับก็งงเหมือนกันนะครับมีรถมาจอดได้ด้วย เนาะแล้วก็ ถ้าดูจากป้ายแบนเนอร์นะครับก็จะเป็น แบนเนอร์ที่เขาเตรียมตัวนะครับสำหรับ การแข่งขันนะครับถ้าดูจากป้ายก็จะเป็น Mitsubishi Electric Cup นะครับก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับก็ กำลังมีทีมงานนะครับน่าจะทางของ AFF นะครับมาจัดเตรียมสถานที่นะครับเรื่องสนามนะครับแล้วก็เรื่อง อัฒจันทร์ด้วยนะครับ สภาพอากาศที่ฮานอยในวันนี้นะครับวันที่ห้าธันวานะครับอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบหกองศานะครับแล้วก็มีลมด้วยพอสมควรนะครับก็ เป็นการ เป็นอากาศที่สบายๆนะครับไม่ได้ หนาวหรือว่าร้อนเกินไปนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าตรงนี้ก็เป็นโซนที่มีสแตนให้นั่งเหมือนกันนะฮะ ครับด้านบนข้างหลังรถนี้ นะครับก็ น่าจะเป็นอีกหนึ่งโซนเหมือนกันนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าวันแข่งนี้เขาสามารถเปิดให้คนเข้ามานั่งได้หรือเปล่านะครับ สนามอยู่ติดกับเมืองเลยนะครับก็ อัฒจันทร์ สองชั้นนะครับฝั่งเมนนะครับด้านฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็นรูปของ อดีตประธานาธิบดีนะครับ คุณลุงโฮจิมินห์นะครับก็ผู้นำ ประเทศเวียดนามนะครับก็มีรูปติดอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเตรียมงานของทีมงานนะครับก็จะมีเข้ามาทยอย ทำความสะอาดนะครับจัดเตรียมไวนิลต่างๆนะครับเตรียมพร้อมสำหรับ เกมวัน อาทิตย์นี้นะครับ นี่ครับประตูสนามนะครับพอออกมา ด้านหน้านะครับก็จะเป็นถนนเลยนะครับ ถ้าลองสังเกตนะด้านบนเนี่ย ขอบของอัฒจันทร์ยัง อยู่กลางถนนอยู่เลยนะฮะ นะครับก็เป็นสนามที่ติดกับ บ้านเมืองมากนะครับรอบข้างนี่มี ร้านค้าอยู่มากมายนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆครับตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่ง นะครับ บรรยากาศบริเวณสนามนะครับยามเย็น ตอนนี้มืดแล้วนะครับเวลาท้องถิ่นอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับหรือว่าห้าโมงครึ่ง นะครับบริเวณสนามด้านข้าง ด้านหน้านะครับ บริเวณสนามก็จะเป็น เหมือนบริษัทห้างร้านต่างๆนะครับขายของขายกรอบรูปร้านขายยา นะครับ แล้วก็สภาพการจราจรของ กรุงฮานอยนะครับ คึกคักเหลือเกิน ครับ ความจริงสนามนี้ก็ยังใช้เป็นรังเหย้านะครับของสโมสร คองอันฮานอยนะครับตรงนี้น่าจะเป็นช็อปของเขานะครับน่าจะ ปิดทำการอยู่นะครับ ก็ ทุกท่านน่าจะรู้จักสโมสรดีครับคองอันฮานอยก็จะมีซุปเปอร์สตาร์อย่าง เหงียนควางไฮครับอยู่ในทีมนี้ด้วย
เพราะที่นี่คือ Hàng Đẫy Stadium เจอกันใหม่คลิปหน้าพร้อมกองเชียร์ทีมชาติไทยครับ สวัสดีครับ